นี่นะครับ คำโตนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ ทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในช่อง GOLF Channel นะครับผม หลังจากนะครับที่ GOLF Channel นะครับไม่ได้ลงคลิปทานอาหารนะครับ มาเป็นเวลานะครับค่อนข้างที่จะนานนะครับ และนานมากด้วยนะครับ ส่วนใหญ่ GOLF Channel ก็จะลงคลิปอะไรไม่รู้นะครับ ลงคลิปเรื่อยเปื่อยนะครับ พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านอาจจะไม่ชอบก็ได้นะครับ GOLF Channel ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ต่อจากนี้นะครับ GOLF Channel ก็จะกลับมาลงคลิปนะครับ ทานอาหารอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็หวังว่านะครับผู้ติดตาม GOLF Channel นะครับ คงจะไม่ลืม GOLF Channel นะครับ ก็วันนี้ GOLF Channel มากับนะครับเมนูส้าเนื้อวัวนะครับผม ก็สำหรับนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ท่านไหนนะครับ ที่ชอบคลิปวิดีโอของช่อง GOLF Channel นะครับ GOLF Channel นะครับ ก็ต้องฝากช่วยกันนะครับ กดไลค์นะครับ แล้วก็กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับ ให้กับช่อง GOLF Channel กันด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดนะครับ คลิปนะครับ การทานอาหารของช่อง GOLF Channel นะครับ ก็วันนี้นะครับ GOLF Channel นะครับ ก็อาจจะฝึกฝนนะครับ พูดได้มากนะครับ ให้จนถึงจบคลิปนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไม่พูดอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทานกันเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะดูยาวจนเกินไปและน่าเบื่อจนเกินไปนะครับ ก็วันนี้นะครับ ส้าเนื้อวัวนะครับ ตามด้วยหอมป้อมแล้วก็ผักกาดนะครับ แล้วก็ข้าวนึ่งนะครับผม ก็พ่อแม่พี่น้องครับ ท่านไหนที่นะครับชอบคลิปวิดีโอช่อง GOLF Channel ก็ต้องฝากช่วยกันกดไลค์นะครับ กดติดตาม กดแชร์ และกดคอมเมนต์นะครับ ให้กับช่อง GOLF Channel นะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ หรือเพื่อเป็นคำแนะนำให้กับช่อง GOLF Channel กันด้วยนะครับ มา พ่อแม่พี่น้องนะครับ ท่านไหนนะครับ ที่กำลังนะครับ นั่งทานข้าวตอนเย็นกันอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามานั่งทานเมนูนะครับ ส้าเนื้อวัวกับช่อง GOLF Channel กันเลยนะครับ มานะครับ คำแรกกันเลยนะครับ เปิดรายการนะครับ เปิดรายการคลิปทานวันนี้นะครับ วันแรกคำโตๆ กันเลยนะครับ สัญญานะครับว่าวันนี้จะทานให้หมดนะครับ สวัสดีนะครับ วันเงินเดือนออกด้วยนะครับผม ก็เป็นวันนะครับที่รอคอยนะครับของใครหลายๆ คนนะครับผม GOLF Channel ครับก็ติดตามข่าวอยู่นะครับ ที่ข่าวของคุณแตงโมเสียชีวิตนะครับ ก็รู้สึก มันคือฆ่าเชื้อมาแล้วนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ พริกลาบนี้นะครับ ทำกับมือเองนะครับ พี่น้องนะครับ ท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับ อยากลองชิมนะครับพริกลาบของช่อง GOLF Channel นะครับ เดี๋ยว GOLF Channel นะครับ จะทิ้งลิงก์นะครับ การสั่งซื้อสินค้าพริกลาบของ GOLF Channel ไว้ตรงด้านล่างใต้คลิปนี้นะครับ อร่อยนะครับพริกลาบช่อง GOLF Channel นะครับ
Oh no!
ชอบเผ็ดก็ใส่พริกลาบเยอะๆ นะครับ การทานลาบเนี่ยนะครับ มันต้องทานเยอะๆ นะครับ ทานกันหลายๆ คนถึงมันจะอร่อยนะครับ เพราะลาบถ้าเราทานเองนะครับทานคนเดียวนะครับมันก็จะดูไม่อร่อยนะครับ ดูทานไม่หมดนะครับ การที่เราทานด้วยกันเป็น เยอะๆนะ มันจะอร่อยนะครับ ผ้าขี้ริ้วนะครับ คือเราไม่ต้องรีบทานนะครับเราค่อยๆทานไปนะครับ ยิ่งรีบยิ่งอิ่มไวนะครับ ทุกท่านเห็นข่าวที่ คุณแตงโมตก แม่น้ำเจ้าพระยาไหมครับ เผ็ดนะครับเผ็ด พริกลาบ GOLF Channel เผ็ดนะครับ ไม่ไหวแล้วนะครับ เยอะด้วยนะครับ เอาละผมสำหรับวันนี้นะครับก็ อย่างที่พูดไว้นะครับพริกลาบ GOLF Channel ที่ทำเองนะมันเผ็ดนะครับ เผ็ดจนแบบเผ็ดจัดเลยนะครับใครที่ชอบเผ็ดก็ ใครที่นะครับอยากที่จะลองชิมนะครับพริกลาบของช่อง GOLF Channel นะครับ เดี๋ยว GOLF Channel นะครับจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดนะครับไว้ตรงด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ ให้กับ พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับผมก็ชื่อร้านนะครับจะเป็นร้าน ก๊อป บายไมช็อปนะครับผมก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อพริกลาบของ GOLF Channel กันได้นะครับ ใครที่ครับที่ชอบเผ็ดนะครับก็ใส่ทั้ง ซองหนึ่งไปเลยนะครับใครที่ ชอบพอดีปานกลางนะครับก็ไม่ต้องใส่เยอะมากนะครับเดี๋ยวมันจะเผ็ดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ GOLF Channel นะครับก็ ไม่ไหวนะครับอาการเผ็ดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ GOLF Channel นะครับก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้องท่านไหนนะครับที่ชอบคลิปของ GOLF Channel นะครับ GOLF Channel ก็ต้องฝากช่วยกันกดไลค์นะครับและกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับทั้งหมดให้กับช่อง GOLF Channel กันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ GOLF Channel นะครับก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านก็อย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับ ช่วงนี้โควิดนะครับก็ยังขึ้นเรื่อยๆต่ออย่างต่อเนื่องนะครับก็อย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับ ก่อนเข้าบ้านนะครับก็ เผ็ดนะครับแป๊บหนึ่ง ก่อนเข้าบ้านนะครับก็ล้างมือนะครับทำความสะอาดนะครับก่อนที่เราจะเข้าบ้านนะครับไปอาบน้ำชำระ ร่างกายนะครับสำหรับคนทำงานนะครับผมก็ อย่างน้อยนะครับมันก็ได้ save นะครับและความปลอดภัยนะครับของคนที่อยู่ในบ้านนะครับ เรารู้ว่าเราไปที่ไหนมานะครับเราก็ต้องมาถึงบ้านเราก็ต้องทำความสะอาดร่างกายของเราชำระแบคทีเรียชำระเชื้อโรคออกจากร่างกายนะครับถึงจะมาเล่นกับครอบครัวพูดคุยกับครอบครัวก่อน ได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เผ็ด สำหรับวันนี้นะครับ GOLF Channel นะครับก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับคลิปหน้า GOLF Channel จะมากินเมนูนะครับข้าวผัด ไข่นะครับข้าวผัดไข่นะครับให้กับพี่น้องนะครับ อีกนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ